สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับมิ้งเซอร์วิสนะครับ วันนี้มีโคมเพชรหน้า โคมเพชรดำไฟหน้านะครับ โคมเพชรดำมุมเพชรดำ รถรุ่น Toyota Corolla Ae อี อี หนึ่งศูนย์ศูนย์ถึงหนึ่งศูนย์หนึ่ง สามห่วงนะครับ เป็นงานไต้หวันdepo ชุดละ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟรีค่าขนส่งนะครับ ไฟหน้าเพชรดำ มุมเพชรดำ งานไต้หวันdepo นี่จะเป็นไฟหน้าบวกไฟมุมนะครับ โคมเพชรดำนะครับ มุมเพชรดำขายยกชุดนะครับ ตัวนี้ไม่มีแยกขาย ขายชุดละ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟรีค่าขนส่ง สาวกสามห่วงนะครับ สนใจก็ทักแชทกันเข้ามาได้เลย หรือจะโทรมาที่ ศูนย์ เก้า หก สอง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ มิ้งเซอร์วิส แล้วก็ช่อง YouTube มิ้งเซอร์วิส ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าบวกไฟมุมสามห่วงงานไต้หวันdepo ใครที่กำลังต้องการไฟหน้าอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นงานไต้หวันdepo คุณภาพเกรด A นะครับ หนึ่งชุด สี่ชิ้น สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สวยซิ่งถูกใจแน่นอนครับ ตัวนี้จะเป็นไฟมุม ไฟมุมแต่งจะมีเฉพาะไฟเลี้ยวอย่างเดียวนะครับ ไฟหรี่จะย้ายเข้าไปอยู่ในโคมไฟหน้า แบบนี้เลย ไฟมุมมีแถมหลอดไฟด้วยนะครับ แถมเฉพาะหลอดไฟมุมนะครับ ไฟหน้าใช้หลอดไฟเดิมได้เลย ชุดละ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ฟรีส่งขนส่งเอกชนนะครับ สาวกสามห่วง สนใจทักแชทกันเข้ามาได้เลย แต่งก่อนสวยก่อนซิ่งก่อนนะครับ โคมหน้าใสๆ ตัวนี้เรียกโคมเพชรดำนะครับ จะดำเฉพาะเบ้าข้างในนะครับ เลนข้างหน้าจะเป็นเลนใส ตัวนี้ไฟหรี่จะอยู่ในโคมไฟหน้า ลูกค้าต้องแปลงสายไฟนิดหนึ่งนะครับ แปลงสายไฟมุมนิดหน่อย แต่ถ้าเกิดใครใส่ไฟแต่งอยู่แล้วก็สามารถซื้อไปใส่แทนของเดิมได้เลย แต่ถ้าเกิดใครที่ใส่ไฟเดิมอยู่ ไฟหน้าเดิมอยู่ตอนนี้ก็ต้องแปลงสายไฟมุมนิดนึงนะครับ เพราะว่า ไฟเดิมไฟมุมเดิมจะมี ไฟหรี่เลี้ยวอยู่ใน ที่เดียวกัน แต่ถ้าเกิดเป็นไฟแต่งจะไฟมุมจะมีเฉพาะไฟเลี้ยวนะครับ ไฟลีฟไฟหรี่ ย้ายไปอยู่ในโคมไฟหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจมิ้งเซอร์วิสด้วยครับ แล้วก็ฝากช่อง YouTube มิ้งเซอร์วิสด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งด้วยนะครับ สามชุดนี้วันนี้ เอามาส่งให้ลูกค้านะครับ แพ็คส่งให้ลูกค้าทั้งหมดเลย ท่านใดที่ใช้ไฟสามห่วงอยู่ งานไต้หวันdepoไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ของเรามีทั้งงานจีน ที วาย เจ แล้วก็งานไต้หวันนะครับ ราคาแตกต่างกันคุณภาพแตกต่างกันนะครับ ไฟหน้าชุดนี้ลูกค้าจะใส่ไฟ หลอดไฟเดิม หรือว่าจะใส่ แอล อี ดี หรือว่าจะเป็นซีนอน สามารถใส่ได้ทุกหลอดไฟนะครับ ร้านเราอยู่อยุธยานะครับ ขายส่งออนไลน์ทั่วประเทศ ใครสนใจสินค้าก็ทักแชทกันเข้ามาได้เลย หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะครับ หรือจะโทรมาที่ ศูนย์ เก้า หก สอง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง สามห่วงตรงรุ่นนะครับ ใส่ได้ทุกรหัส เอ อี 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 หนึ่งศูนย์ศูนย์ ถึง หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตัวนี้จะเป็นงานไต้หวันdepo ชุดละ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟรีส่งเอกชน สาวกสามห่วงมาเลยครับ หรือใครสนใจสินค้าชิ้นอื่นก็สามารถเข้ามาดูสินค้าในเพจได้เลยนะครับ เพจมิ้งเซอร์วิส ถ้าเกิดใครกลัวจะหาเพจไม่เจอก็แชร์ไว้หน้าเฟซตัวเองได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ คุณรุต บริการทุกระดับประทับใจ ขอบคุณมากครับ หนึ่งชุดสี่ชิ้นนะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ให้ดูใกล้ๆกันอีกครั้ง ของใหม่แกะกล่องเลยนะครับ ลูกค้า ขายส่งทุกวันนะครับ โคมไฟหน้าก็จะมีหมวกไฟข้างในด้วยนะครับ นี่แล้วก็มี ไฟหรี่อยู่ด้านหน้าโคม ตัวนี้ไฟหรี่กับไฟเลี้ยวจะแยกกันนะครับ ไฟหน้าแต่ง รับประกันสินค้าดีแน่นอนครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนี้ วันนี้ไลฟ์สดเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ